สนับสนุนโดย แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูก้าชิป ทะลุกรอบความอร่อย Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน 2 ก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์ มีจ่ายวันนี้ มีใช้วันหน้า ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้าแอร์เคบิน เปิดโลกความเย็นสบายคุ้มสยบร้อน เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 20 พฤศจิกายน 2566 อยู่กับคุณกมลพร ดิฉันอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือวันนี้คุณมัทนาค่ะ
ค่ะวันนี้มีเหตุการณ์ใหญ่ๆหลายเรื่องที่ต้องติดตามกันหนึ่งในเรื่องที่เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดคุยกันอีกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอนุทินประกาศกร้าวว่าเราจะไม่มีเรื่องแบบนี้หลังจากที่ครูเจี๊ยบเสียชีวิตและล่าสุดเหยื่อที่ไปอยู่บริเวณเดียวกันกับครูเจี๊ยบก็เสียชีวิตล่าสุดของวันนี้มาอีกแล้วเด็กช่างค่ะ3วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อน3บุกไปยิงเด็กช่างที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิตเสียชีวิตคาที่
ค่ะ ใช่เหตุการณ์
เราต้องเล่าเหตุการณ์นี้อย่างซ้ำๆอีกกี่ครั้ง
ใช่ค่ะ เนาะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวคนที่เสียชีวิตแม้ว่าจะเป็นคู่กรณีเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นเยาวชนนะคะ
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครห่างกันระยะเวลาไม่ถึง1 เดือนเท่านั้นเองกรณีเด็กนักเรียนตีกันเดี๋ยวมาตามรายละเอียดเรื่องนี้กันต่อแต่ว่าไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพะเยาค่ะมีอุบัติเหตุรถที่ขับฝ่าแยกไฟแดงแล้วเสียหลักไปกระแทกกับรถคันอื่นจนรถคันอื่นไหลต่อไปชนกับรถกระบะที่บรรทุกหมูเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิต1รายกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นเหตุการณ์รถชนกันกลางสี่แยกไฟแดงแม่ตำ
ชุดสีขาวโอ้โห
ไฟข้างทางมันไม่มีด้วยไง
แล้วถนนมันมืดด้วยเอาจริงเห็นแบบนี้พี่ก็ขนลุกนะ
เข้าใจว่ารับลมเย็นนะรถใหม่ป้ายแดงอาจจะทดลองใช้ซันรูฟเป็นรถรุ่นที่มันเปิดหลังคาได้อะค่ะคุณผู้ชมแต่คนที่ตามมาข้างหลังอาจจะตกใจหรือบางคนอาจจะไม่รู้ข้อมูลว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันมีซันรูฟหรือเปล่าตกใจไว้ก่อนนะเนาะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะหนุ่มตุรกีค่ะมาเที่ยวที่เมืองไทยที่พัทยาก็ใช้แอปหาคู่ค่ะจะพาผู้หญิงนะมาเที่ยวด้วยสุดท้ายพอไปกับผู้หญิงเจอโดนรูดทรัพย์ไปหมดไปเป็นแสน
จ้ะ ค่ะ ใช่
iPhone ก็หายอีกพักสักครู่ค่ะ
ช็อปสุดท้ายปลายปี ที่ Amarin Baby and Kid Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
คุณรู้หรือไม่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อให้ผู้ประกอบกิจการสามารถกู้ยืมเงินไปพัฒนาลูกจ้างที่ขาดทักษะฝีมือแรงงานเพิ่มพูนผลผลิตทำให้ธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้าทันยุคทันสมัยด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 0% วันนี้กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานเข้ามาช่วยผู้ประกอบกิจการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน โดยให้กู้ยืมเงินกองทุนวงเงินสูงสุด 1 ล้านบาท และพิเศษสำหรับผู้ทำสัญญากู้ยืมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 รับไปเลยอัตราดอกเบี้ย 0% นอกจากนั้นค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการฝึกอบรมลูกจ้างสามารถนำมายกเว้นภาษีได้100% และจำนวนลูกจ้างที่ได้รับการพัฒนาฝีมือแรงงานสามารถนำไปยื่นประเมินเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานได้อีกด้วย ที่สำคัญเมื่อลูกจ้างได้รับการพัฒนาฝีมือทักษะแล้วย่อมส่งผลให้เกิดการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเกิดกำไรในการประกอบกิจการเป็นเท่าทวีคูณ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หมายเลขโทรศัพท์ 026436039 หรือ www.dsd.go.th/sdpaa
สุขภาพเหงือกมีปัญหา ต้องใช้คอลเกตเกลือสมุนไพร ช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน
ป้ากระเพราหมูกรอบไฟแรงหนึ่งทอดทอดทอดปลาทอดให้เลยไม่สดกระเพราหมูกรอบหมูบดได้ทุกเมนูถูกใจ ก๊าซหุงต้มพีทีประหยัดสะดวกไฟแรงเต็มแม็กซ์
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำอย่างดื่มด่ำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน
3คำสำหรับข่าวนี้ครับปล้นอุกอาจ
เอ้า
อุกอาจมากนะฮะทำตัวเป็นตำรวจพร้อมกับปืนเข้าไปบ้านที่นี่ที่สีคิ้วครับแล้วก็ถามหาเจ้าของบ้านนะดูวงจรปิดกันเลยคือเข้าไปเนี่ยพร้อมปืนฮะอาวุธครบมือเห็นไหมผู้ก่อเหตุนะมี4